โอ้ยเขียว ตายไวเกิน โอ้โห
ถือหน่อย
ไปคุยกับล่ามะม่วง แตกหนึ่ง อะไรเออ เดี๋ยวเวลาตายของมึง โอ้โห ตัวแตกไหมล่ะ
โอ้โห เหลือแค่หัวใจ
มาอย่างโกงแต่ตายไวชิบหาย โอ้โห ยังไม่ตาย
มองไหนมาสู้วันนี้
ถ้าเรารวมมันก็น่าจะไหวอะไปเลย ยื้ออ้อ
นี่ไงเอาไปหนึ่งดอก
เฮ้ยเพื่อนฉัน
มาดิมา เจอหางหน่อย
แบบดิจิตอล เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอ้ยโอ้ย
แล้วยา
เจอนี่หน่อย
แจ็คไปนะ
เออ ไม่ไหวแล้วด้วย มันลุกอะ เอาไปกินหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย พวก ตายเทน
โอ้ย ฮะเอาเฮ้ย เอาไปกิน ฮะโอ้โห มีโล่ มา ทีฉันบ้าง มา เอาไป กิน ชิบหายแล้วเอาไปกิน เอ้ย ตาหน่อยไม่นานแล้วตาหน่อยไม่นานแล้ว ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนี่ไงแบ็คโฮ ว้าวกระเด็นเลย โอ้โหไออินเทลมันหนัก
เฮ้ยก็ไม่แพ้เหมือนกัน
หายไม่ได้การละ ตายซะ เฮ้ยเอา มาอยู่ที่ได้ไงเนี่ย น้อยแม่งเลย มันส่งมาที่ไหนเนี่ย โอ้โหมันเก่งจังวะ ได้เวลาตายแล้ว พระอาทิตย์จงมาหาข้า ส่งไปที่นั่น
โอ้พระอาทิตย์มึงเอามายัง
ไว้จัดการจะสิสงสัยต้อง
ตายซะ
ตายเธอ
ชิบหาย